สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสี่จากวันศุกร์มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลของวันที่ยี่สิบจากกับแนวทางฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ยี่สิบนี่ฮานอยของเฮานี่มาในรอบเฉพาะกิจรอบเดียวเนาะ เฉพาะกิจวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับแปดผลสามตัวบนออกสามแปดหนึ่งแปดหนึ่งจับคู่เขาไปตรงตรงตัวเน้นเต็มเต็มบนแปดหนึ่งจ่ายเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาจ้าสองตัวล่างออกศูนย์เก้าศูนย์เก้าจับคู่พลาดไปเนาะจะเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มาเนาะจะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮา บนล่างเนาะจะจับคู่เขา บนเนาะแปดหนึ่งตรงตรงเนาะจะสำหรับน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย วี ไอ พี แนวทางของเฮามื้อนี้รุดไปเนาะจ้ะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ได้หลายเนาะจ้ะ มาให้รอบเดียวก็หายไปเลยเนาะ ตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้า ก่อนสิไปรับชมเนาะจ้ะคำเตือนจากแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านเลื่อนผ่านได้เนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่พี่น้อง เอฟ ซี เขามารับชมและก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับแปด อย่างเมื่อวานวันที่ยี่สิบเนาะอ่าแอดจอยก็ลืม ลืมเนาะจ้าวันที่ยี่สิบนี่แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลอยู่ที่แปดแปดเนาะจ้าแปดนี่ซุนกันสามน้อยเนาะจ้าอย่างที่อธิบายไปว่าไซเบิ้ลของเฮาก็ลองพิจารณาเบิ่งถ้ามักเบิ้ลสอบเบิ้ลก็ รูดเบิ้ลได้เนาะจ้าติดเบิ้ลอยู่ที่แปดแปดพิเศษ พิเศษกับเฉพาะกิจแล้วก็น้อยปกติเบิ้ลมา น้อยพิเศษเต็มๆเนาะจ้าหกหกเนาะแต่ว่าของแอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่แปดแปดไซเบิ้ลของเฮาถ้ารูดเบิ้ลไว้ก็เต็มเต็มกันเลยทีเดียวนะจ๊ะพิเศษหกหก สำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้อยู่ที่ศูนย์กับ แปดวิ่งรูดศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์เนาะจ้ะแอดจอยมีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนากะอดใจรออีกสักครู่เดียวเนาะจ้าเดี๋ยวแอดจอยลงให้เนาะ สำหรับลาวพัฒนาจ้า เก้าแปด แปดเก้าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม สำหรับน้อยพิเศษจ้ะ สอง สอง แล้วก็หนึ่ง อ่ามื้อนี้คำนวณได้ เลขชนกันอีกเนาะ เด่นสองวิ่งรูดสองมีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้า หนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกจ้า สำหรับน้อยปกติอยู่ที่ศูนย์กับเก้า ศูนย์โซนจะเฉพาะกิจกับ ปกติ ศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สำหรับ วี ไอ พี จะสองส้นจะหนึ่งส้นจะเมื่อนี้ระวังเบิ้ลไว้อีกเนาะจะใส่เบิ้ลของเฮาอย่างที่เคยอธิบายไปเนาะจะว่าถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็คือกันเบิ้ลรูดเบิ้ลไว้ได้เนาะจ้าก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจะถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลตามถ้าบ่มักเบิ้ลบ่ชอบเบิ้ลปล่อยผ่านเนาะ สำหรับ วี ไอ พี สองสองหนึ่งหนึ่งส่วนกันกับพิเศษจ้ะ สองมีสองหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า สองแปด สองเจ็ด เด่นหนึ่งวิรุธหนึ่ง วี ไอ พี มีหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้าจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เฉพาะกิจเน้นอยู่ที่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สองเก้าสองแปด เก้าสาม เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งสามหนึ่งสอง สองเจ็ดกับสองหก เฉพาะกิจเน้นอยู่ที่แปดสามแปดสอง ศูนย์สี่ ศูนย์สองจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้เนาะจ้าแนวทางของเฮาสิปังหรือบ่ปังอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีก ที่หนึ่งนอกจากขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางทุกๆแนวทางที่ แอดจอยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากมีทางห้างเซ็งลาวพัฒนานิเคอิรัฐบาลไทยนอกจากฮานอยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า